สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คุยหลังข่าววันนี้นะครับ พบกับผมวุฒินันท์จันมาครับ ประเด็นคุยหลังข่าวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ถือได้ว่าอยู่กับคนไทยเนี่ยมา หลายชั่วอายุคนนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผูกพันกับ สังคมวิถีชีวิตของเรานะครับ มาอย่างยาวนาน และที่สำคัญนะส่วนหนึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยถึงในเรื่องของ พืชสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ ซึ่งมีคุณค่าเนี่ยสูงมากครับ และหลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับ แล้วก็พืชสมุนไพรตัวนี้ครับ สามารถที่จะนำไปเขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานนะฮะในการที่จะไปผลิตยาสมุนไพรลักษณะต่างๆ ได้อีกหลากหลายประเภทเลยนะครับ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาพูดคุยกับเราสองท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกครับท่านเป็นผู้สืบทอดภูมิปัญญาสมุนไพรไทยโลดทนงแดงหรือว่านางแสงนะครับ ซึ่งท่านก็สืบในสายตรงนี้นะครับมากว่า สี่สิบ ปีนะครับ คุณมงคลรัตน์ตะวันเดือน แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นแพทย์แผนไทยสี่สาขาครับ มีสาขาผดุงครรภ์ไทย สาขานวดไทยเภสัชกรรมไทย แล้วก็เวชกรรมไทยครับ คุณธนขวัญมณีปราณนันตาครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตนะฮะให้มาช่วยกัน เรียกได้ว่าอะไรพูดคุยบอกเล่านะครับ ในเรื่องของภูมิปัญญาของของคนไทยของเราที่สืบทอดกันมาในเป็นร้อยๆปีนะครับ ประเด็นแรกต้องเรียนถามท่านอาจารย์มงคลรัตน์ก่อนในเรื่องของ ที่ผมพูดถึงโลดทนงแดงหรือว่านางแสงเนี่ยอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันคือสมุนไพรประเภทไหนอยู่ในจัดหมวดหมู่อะไรยังไงบ้างอาจารย์
ครับ ครับ สมุนไพรโลดทนงแดงหรือนางแซงเนี่ยนะครับ มีการนำมาใช้ประโยชน์อย่างยาวนานอย่างที่คุณออฟกล่าวไปเมื่อกี้
ครับ
เป็นไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีมาแล้ว
อืม
นะฮะ สมัยโบราณเราจะไม่มีเรื่องการสาธารณสุขที่มันเจริญเหมือนปัจจุบันเพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดในวงจรชีวิตของประชาชนเราเนี่ย
ครับ
มันก็มีแต่โบราณโบราณมานะภัยที่เมื่อก่อนมีมากที่สุดคือภัยจากอสรพิษ
อืม อ๋อ
เรื่องงู
ครับ
นะครับ ถ้างูเห่ากัดถ้าไม่มีรากนางแซงหรือโลดทนงแดง จะเอาชีวิตรอดยากครับ
อืม
นางแซงคือราก ไม้ชนิดเดียวที่ช่วย
ครับ
ทำลายพิษของงูได้ รวมถึงพิษแมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆ ที่มีพิษที่ทำลายทำร้ายชีวิตคนนะครับ ทีนี้นางแซงหรือโลดทนงเนี่ยนะครับ โลดทนงนี้จะมีอยู่สองสายพันธุ์
ครับ
จะมี ชื่อเขาก็คือโลดทนงแดงและก็โลดทนงขาว ตอนนี้โลดทนงที่เรามาใช้เป็นยา
อืม
คือโลดทนงแดง
ครับ
สังเกตจากเปลือกรากของเขา
จะเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
สีม่วงๆแดงๆ
อืม
แต่ถ้าเป็นโลดทนงขาวเนี่ยรากมันจะเป็นสีดำ
อืม
นะครับ และตอนนี้ ตัวที่เป็นดอกเราสังเกตได้อีกเหมือนกันถ้าเป็นโลดทนงดำโลดทนงแดงดอกก็สีแดง
ครับ
โลดทนงขาวดอกเขาเป็นสีขาว ด้วยระบบนิเวศธรรมชาติสร้างสมดุลมากครับ ประโยชน์ที่ใช้จากโลดทะนงแดงเนี่ย มันสูงมากเพราะนั้นในธรรมชาติจึงมีต้นโลดทะนงแดงมากกว่าต้นโลดทะนงขาวอันนี้เป็นความสมดุลที่แปลกอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วต้นไม้ชนิดนี้ครับเป็นไม้ทรงพุ่ม
ครับ
มีรากดิ่งรากเดียว พุ่มใหญ่ๆที่ท่านเห็นกันนะฮะเขามีรากเดียว
ก็ก็คือจะมีแค่แค่นี้ใช่ไหมอาจารย์
มีรากเดียวครับ มีรากเดียวครับ
อืม
แต่นี้ไอ้รากตัวเนี้ย เขาจะสะสมยาตั้งแต่มีอายุสามปีขึ้นไป ถึงจะมีตัวยาให้เราใช้แต่รากสามปียามันก็ยังน้อยส่วนที่ผมเอามาใช้อยู่เป็นประจำเป็นสิบปีมาเนี่ยนะครับเราใช้ต้นที่มีอายุตั้งแต่สิบปีขึ้นไปทั้งหมดเพราะนั้นวงจรชีวิตมีคนถามว่าผมขุดมาใช้เยอะๆแล้วจะหมดไหม
ครับ
มันมีช่วงแกลบอยู่ประมาณสิบปี เราขุดต้นที่สิบกว่าปีขึ้นมาเพราะนั้นไอ้เก้าปีที่เกิดใหม่เนี่ยมันรอโตมาให้เราใช้
อืม อืม
แล้วก็ไอ้การขยายพันธุ์ของเขาก็ปีต่อปีครับพอเอ่อช่วงจะเป็นหน้าแล้งก็จะออกดอกแล้วก็เกิดเมล็ดแล้วก็ร่วงทิ้งไว้ที่พื้นดินปีต่อไปพอได้ฝนต้นใหม่ก็งอกขึ้นมา
อืม
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญว่ามีคนถามว่าปลูกได้ไหม
อ่าเนี่ยจะถามอาจารย์อยู่
ครับปลูกได้ผมเคยทดลองปลูกครับแต่บ้านเราเนี่ยเวลาปลูกธรรมชาติเราปลูกบนดินร่วนซุยชุ่มน้ำ ธรรมชาติเขาอยู่ไม่ได้ครับผมว่าปลูกก็ตายครับแต่บางที่ที่มีกึ่งความแห้งแล้งอยู่ไปปลูก ก็ได้ครับแต่ตัวยาจะไม่สมบูรณ์เหมือนกับขึ้นโดยธรรมชาติที่อยู่ตามป่าป่าดิบแห้งนะฮะหรือเขาเรียกว่าหัวไร่ปลายนาของคนบ้านนอก และในภูมิประเทศของ เอากล่าวถึงในโลกก่อนไม่มีอะที่เราพบที่ใช้ทำตัวยาอยู่เฉพาะในประเทศไทย
ครับ มีที่เดียวในโลกเหรออาจารย์
ใช่ครับ
โอ้
คือสายพันธุ์มันมีที่เราดูเขา การสำรวจการวิจัยนะครับมันมีอยู่หลายถิ่นที่ที่ขึ้นแต่ตัวยามันสู้ในบ้านเราไม่ได้
ครับ อืม คือตัวสรรพคุณเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วในประเทศไทยสรรพคุณก็ไม่เท่ากัน
อ๋อ
มีขึ้นอยู่ดินทรายก็มีครับ
อ๋ออย่างที่อาจารย์บอกว่าแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันด้วยแร่ธาตุในดินอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ นะ
อืม
ที่ที่ผมนำมาใช้เนี่ยมันเป็นส่วนใหญ่อยู่ที่ทางแถบขอนแก่น อุดร หนองบัวลำพู
โอ้อันนี้ก็ค่อนข้างจะแห้งๆแรงๆเหมือนกันอืม
ใช่ใช่ถูกต้องครับ แล้วก็ที่ขุดกันมาขายในท้องตลาดส่วนใหญ่มาจากอุบล
อ๋อ
ครับแถบสระแก้วก็มีจันทบุรีนี่เราก็มีครับ
ครับ
ครับแต่ว่าคุณภาพสู้ตรงตรงที่ผมไปขุดไม่ได้แล้วก็ระบบนิเวศของเขาเนี่ยคือแร่ธาตุในดินเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอย่างมีคนนำผลิตภัณฑ์ที่ผมนำมาแล้วเนี่ยเอาไปแยกธาตุต่างๆเขาพบว่ามันมีแร่เงินผสมอยู่ในนั้นหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนี่แปลกมากเลยครับ
แล้วอาจารย์ได้เอาไปอ่าเขาเรียกว่าเอาไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใช้กับอะไรบ้างอาจารย์ที่
อ๋อครับต้องต้องกล่าวอย่างนี้ฮะว่าคนโบราณเนี่ยเขาใช้เอามาฝนกับ วัตถุที่มีผิวหยาบเช่นฝาหม้อดินหรือหินอะไรก็ได้แต่ที่ผิวหยาบๆมีความสะอาดแล้วก็ผสมกับน้ำมะนาวผสมน้ำสาวข้าวไปใช้เรื่องพิษงูเรื่อง
ครับ
สิวเรื่องฝ้าเรื่องความงามด้วยเนี่ยฮะเรื่องฝีพวกนี้คือมันเป็นวงจรชีวิตในโบราณที่พึ่งพาอันเนี้ยแต่ว่ามีข้อจำกัดเขาก็จะมีผลกระทบในการใช้ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักความเข้มข้นของตัวยาในรากเขา
อ๋อ อ๋อ
ทำให้การสืบทอดมามันเลยอยู่เฉพาะกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองครับ
อื คือใช้เฉยๆก็ไม่ได้ก็ต้องมีการจัดการเรื่ององค์ความรู้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่ถูกต้อง
ในการใช้อีกต่างหาก ในมุมของพี่ขวัญพี่ขวัญมองยังไงครับกับสมุนไพรตัวนี้
ค่ะ ในส่วนของสมุนไพรโลดทะนงแดงหรือนางแสงเนี่ยนะคะ ในทางมุมมองของของตัวพี่ธนขวัญเองหรือทางการแพทย์แผนไทยค่ะ ก็ได้นำมามาใช้ในระบบ ในระบบของการที่เราเอามาเข้าตำรับยา ซึ่งในในตำรับยาแต่ละตำรับเนี่ยค่ะ
อืม
มันจะมีตัวยาอยู่หลายตัว
ครับ
ค่ะ เราก็จะใช้ตัวนางแซงหรือโลดทะนงแดงเนี่ยมา มันตัวยาอยู่ในตำรับ ของแพทย์แผนไทยเราก็จะมีตัวยาตรง ตัวยาช่วย แล้วก็ตัวยาประกอบ
โอ้จะมีสามเป็นสามลักษณะ
มัน ใช่ค่ะ เราก็จะมีตัวสมุนไพรตัวอื่นๆที่เข้ามาประกอบด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ ในส่วนของที่ได้ใช้กันอยู่ที่เห็นผลประจักษ์ก็ในเรื่องของเอามาช่วยในช่วยเหลือในคนที่ เอ่ออยาก ตัดตัดการดื่มเหล้าใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อเขาได้เหรออาจารย์
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเอามาเข้าตำรับเป็นยาสามรากค่ะ
เลิกเหล้า
เลิกเหล้าได้
อืม
ค่ะ
แสดงว่านอกจากที่อาจารย์มงอ่าที่ที่ที่อาจารย์มงคลรัตน์บอกว่าก็คือในเรื่องของที่เขาใช้เมื่อก่อนในเรื่องของพิษ
ใช่ครับ
นะในเรื่องของความงามยังได้อีกหลายประเภทใช่ไหมพี่ขวัญ
ใช่ค่ะ ซึ่งสรรพคุณในตัวของนางแซงหรือโลดทะนงแดงเนี่ยค่ะ เขามีสรรพคุณอยู่อยู่มากมายเลยนะคะ ยี่สิบ กว่ากว่าชนิด
โอ้
ค่ะ ที่อยู่ในสรรพคุณของตัวนางแซง ซึ่งตัวเนี้ย ในปัจจุบันเนี้ยเรา ก็ไม่ใช่ปัจจุบันค่ะ รุ่นรุ่นก่อนๆสมัยปู่ย่าตายายเราอะค่ะ เขาก็เอามาใช้เป็นเครื่องสำอาง ใช้แก้สิวแก้ฝ้ามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเรามาแล้ว
อืม อื
ค่ะ ในปัจจุบันในปัจจุบันก็จะมีการเอาโลดทะนงแดงหรือนางแซงเนี่ยค่ะ
ม
เข้ามาอยู่ใน เวชสำอาง เครื่องสำอาง
อืม
อะค่ะ มาเป็นส่วนผสม ของสบู่ ของเซรั่มของ ผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆนะคะ
อืม
ค่ะ ซึ่งในตรงนี้ค่ะก็จะมีท่านอาจารย์มงคลรัตน์นะคะเอามาทำเป็นนวัตกรรมใหม่
ครับ อืม
ที่มาในรูปลักษณ์ของสบู่ ค่ะ เพื่อจะมาช่วยในการในเรื่องของรักษาสิวฝ้า
อืม
ให้กับ คนที่มีปัญหาในด้านผิวพรรณ ของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะตัวของทางแพทย์แผนไทยเองเราก็ได้เรียนรู้และมีการ ได้นำมาเมื่อก่อนเราใช้เป็นผง ผงของนางแซงมาทำอะค่ะแต่มันเป็นการยุ่งยากที่เราจะเอาไปใช้
ครับ
กับส่วนผสมอีกหลายๆอย่าง
อื
มันมันยุ่งยาก
ม
นะคะ มันต้องใช้ ความเหมาะสมของสมุนไพร
สัดส่วนใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่ค่ะสัดส่วนของของเขานะคะ
อืม
มันเป็นความยุ่งยากมากค่ะ แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญของเราก็คือท่านอาจารย์นี่แหละค่ะ
อืม
ได้ทำมาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากที่ให้เราได้ใช้เลยนะคะใช้ได้ง่ายมากอย่างเงี้ยค่ะในส่วนตรงนี้ค่ะ
อาจารย์นวัตกรรมที่อาจารย์ นำไปใช้อาจารย์ได้ได้ทดลอง เอาไปใช้กับ
คือเริ่มต้นเราก็เราเราใช้จากคนไข้ต่างๆพัฒนามาเรื่อยด้วยความชำนาญคือใช้บ่อยมันก็ชำนาญครับ
ยังยังไงมั่ง ครับ อืม
เราก็พอเห็นว่าสัดส่วนตรงนี้เราจะใช้อะไรยังไงแล้วก็ ต่อมาเราก็อาจจะเป็นความโชคดีนะฮะ ผมก็มามองว่าเราจะเอานางแซงหรือว่าเป็นฟ้าทะลายโจรนางคำซึ่งเป็นสมุนไพรตัวเด่นๆหลักๆของคนไทยเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างไร
อืมครับใช่ใช่
อย่างที่คุณหมอธนขวัญกล่าวว่ามันยุ่งยาก
อืม
นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ขาดการนำเสนอต่อต่อผู้ใช้ในสังคมผมก็เลยในฐานะที่ใช้มาอย่างยาวนานเราก็พยายามคิดค้นพัฒนา แล้วก็วิจัยไปถึงว่าเราใช้อย่างไรที่จะมาใช้กับชีวิตประจำวันได้
อืม ใช่อาจารย์เพราะว่าโอ้โหกว่าจะใช้ผงผงเนี่ยแต่ละส่วนกว่าจะไปผสมกว่าจะได้มาสักชิ้นหนึ่งแล้วแล้วอาจารย์ยังยังไงต่อ
ครับ ก็เราอยู่ตรงนี้มานับเวลาก็สี่สิบกว่าปีนะฮะ
สี่สิบปีครับ
ครับก็เลยค่อยๆทดลองไปเรื่อยๆจนในที่สุดมาลงตัวเพราะเมื่อกี้ที่คุณหมอกล่าวว่าผมก็เอาไปสกัดเป็นเจลเป็นครีมโดยร่วมกับหน่วยงานของทางราชการก็มีนะครับผลปรากฏว่า
อืม
ล้มเหลวเนื่องจากว่านางแซงเขาจะไม่อยู่ ร่วมกับสารเคมีใดๆนี่คือเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่จะจะเรียนว่า
อ๋อ
นางแซงนี่มีจุดเด่นนะฮะในการที่จะล้างสารพิษและสารเคมี
อ๋อ
ดูจากตัวอย่างของงู
ครับ
งูพิษพิษของงูก็คือเป็นเคมีที่สังเคราะห์เกิดขึ้นจากงูจากสัตว์
อืม
นะฮะพอตัวนี้เขาเข้าไปทำลายนะจากงานวิจัยจากฉบับของท่านอื่นนะฮะผม
ครับ
เรื่องพิษงูเนี่ยก็เราเห็นเราอ่านฉบับวิจัยว่าไอ้ตัวนางแซงเขามีธาตุบางอย่างเนี่ยไปทำลายโปรตีนในพิษงูซึ่งเป็นตัวประกอบทำให้เกิดเป็นพิษมาทำร้าย คน ตรงตรงนั้นทำให้พิษน่ะไม่สามารถที่จะดำเนินต่อได้
ครับ
ก็เลยเป็นการถอนพิษไป
อืม
โดยธรรมชาติภูมิปัญญาโบราณอันนี้เป็นงานวิจัยมันมาเสริมที่หลัง
ครับ
นะครับส่วนผมก็พัฒนาว่าเราจะทำอย่างไรล่ะครับถึงจะมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ไปนั่งฝนเอามาน้ำมะนาวใส่น้ำซาวข้าวยิ่งหาไม่ได้ ทำยังไงครับผมก็เลยได้ข้อสรุปมาอย่างนี้ครับกระปุกนี้เราก็ใช้คือเป็นน้ำมันมะพร้าว
อืม
ไขสกัดจากเม็ดปาล์ม
ครับ
สองส่วนสองสิ่งนี้ผสมกันไว้เป็นก้อนอย่างนี้
อืม
นะครับเปิดดูได้ครับแล้วก็ เราต้องการมีเจตนาที่จะเอา นี่นะครับเป็นก้อนคล้ายๆเทียนไขอ่ะกดออฟลองดูนะครับ
อืมอ่ะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
อืม
เราเจตนาต้องการที่จะใช้ผงของนางแซงแบบธรรมชาติโบราณเราก็เอาผงเนี่ยใส่เข้าไปใน
อืม ผสมไปในนี้
ใช่ครับใช้เครื่องจักร
อืม
การทำสบู่ของ ทั่วไปที่คนเราทำได้ก็คือต้องไปใช้ ปิโตรเคมีเขาเรียกกลีเซอรีนนะครับหลอมในความร้อนแล้วก็เอาส่วนผสมต่างๆใส่อันนี้ไม่ได้
ครับ
ยิ่งไปโดนความร้อนมันยิ่งแข็งตัว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องจักรแล้วก็เอาเครื่องเอาเอาผงเนี่ยใส่เข้าไป ปัญหายุ่งยากก็คือผงหรือความเข้มข้นหรือว่าจะพูดเข้าใจศัพท์ปัจจุบันเขาเรียกว่าโดสยา
ครับ
ให้พอเหมาะยังไงกับสภาพผิวนี่เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
เราใช้ได้ตั้งแต่เด็กที่เริ่มมีสิว นะฮะ
อืม
แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปก็มาพิสูจน์ทดลองจนเป็นมาตรฐานเราก็ยื่นจด เป็นเลขจดแจ้งจากกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอย.เราได้รับจดแจ้งใน ชื่อว่าสบู่เราต้องยืมซื้อยืมโครงสร้างของสบู่มา จริงๆตัวเขานะไม่ใช่สบู่แล้วฮะเรียนตรงๆนะครับมันเป็นองค์ประกอบซึ่งมีแค่สามส่วน
ครับ
เห็นไหมไม่เกี่ยวกับสบู่ที่ในท้องตลาดที่ทำกันอยู่เลย
อืม ฮะ
เราต้องการเอาตัว ฤทธิ์ของนางแซงสดๆมาใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
ค่อยๆใช้ไป มันก็จะออกมาเป็นว่าจดมาในสูตรในในชื่อว่าสบู่สูตรตำรับยังมีคำว่าตำรับ
ตำรับ
นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อยู่อืม
เพราะว่า มันเป็นสูตรของสมุนไพรสูตรตำรับนางแซงชัดเจนนะฮะลองดูข้างกล่อง
อืม
นะครับก็ได้รับเลขจดแจ้งมาเราก็จะสื่อให้รู้ว่าอันนี้คือสมุนไพรนะแต่ใช้ในสบู่ก็ได้แต่จะใช้ให้ดีอ่ะผมมีการสาธิตใช้กันอยู่
อืม
ควรจะมีการใช้ในขณะที่ผิวเราแห้ง
อ
เพื่อื
ม
เพื่อให้น้ำมันมะพร้าวไขจากเม็ดปาล์มเนี่ยพานาง ผงนางแซง ซึมเข้า คือเกาะไว้ที่ผิวนานๆสามนาทีถึงห้านาที
อืม ครับ
ก่อนอาบน้ำทุกวันเช้าเย็นแล้วก็ล้างอะล้างน้ำออกทำอย่างนี้ท่านก็จะได้
อืม
สมุนไพรนางแซงสัมผัสกับผิวกาย
คือได้สรรพคุณไปเต็มๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับครับ
ผมพูดได้ไหมว่าเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกส่วนหนึ่ง
ออร์แกนิกออร์แกนิกออร์แกนิกคือความหมาย
เพราะว่าคือใช้เป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยมันไม่มีสารเคมี
คือตัวเขา ตัวเขาเนี่ยต้องเรียนยืนยันว่าตัวนี้ออร์แกนิกหรือว่าปราปราศจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ผมพูดอย่างนี้นะอาจจะ
เออ ครับ
อย.อาจจะบอกว่าพูดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่มาของเขาอยู่ในป่า
อืมมันอยู่ในป่าใช่ไหมอาจารย์มันมันไม่มีสารเคมี
ไม่มีอะไร ปนเปื้อนใช่ครับยังไม่มีการบุกไปทำ ไร่เพื่อผสมสารเคมีไม่มีเพราะนั้น
อืม
ผมจึงพูดว่านางแซงรากที่ผมขุดนำมาใช้เนี่ยมันมาจากป่า
อืม
ความเจือปนของสารเคมีไม่มีแน่นอน นะและส่วนผสมของเอ่อน้ำมันมะพร้าวก็ค่อนข้างบริสุทธิ์เพราะว่าเราจะต้องใช้ความบริสุทธิ์ของตัว
ใช่ใช่อาจารย์
ส่วนเข้ามาผสมอีกนิดนึงฮะสำสำคัญมากเลยนะครับเรื่องการใช้เนี่ย น้ำซึ่งเป็นตัวทำละลายเนี่ย ต้องเป็นน้ำที่ค่อนข้างไม่มีสารเจือปนคือน้ำ อาร์ โอ จะเห็นผลไวเพราะถ้ามีน้ำเคมีเข้าไปเนี่ยมันจะทำลายฤทธิ์กันแล้ว
อืม อืมอืมอืมเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือตัวนี้เขาเขาจะ
ครับ ไม่
เขาจะไม่ชอบสารเคมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> พอพอถ้าเกิดว่าสารเคมีมามันก็จะกลายมาเหมือนกับมันมามันมา ว่าเริ่มหักล้างกันใช่ไหมอาจารย์
ครับเอาขออนุญาตเรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีหกสอง
ครับ
ผมได้รับการส่งเสริมจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสี่
อืม
อุดรธานีนะฮะจากกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
ก็ส่งคณะ ทำงานซึ่งเป็นนักวิชาการ แล้วก็มีงบประมาณในการที่จะมาทำการพัฒนาให้มาเป็นเจลพร้อมใช้
อืม
อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะในรอบที่ผมทำงานค้นคว้าตรงนี้มาผลออกมาฤทธิ์ของนางแสงไม่เหลือเลยเพราะว่าเขาไปอยู่ในสารเคมีซึ่งเป็นตัวตั้งต้นของเจล
ครับ แสดงว่าเท่าที่อาจารย์ทดลองมาเนี่ยในระยะเวลา สี่สิบ กว่าปีเนี่ยไอ้แบบเนี้ยอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างโอเคที่สุดแล้ว
สมดุลที่สุดดีที่สุดใช่ครับ
แล้วมันสามารถใช้ได้หลากหลายลักษณะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างทางแพทย์แผนไทยได้นำอย่างเงี้ยมันไปสามารถที่จะไปใช้ในรูปแบบไหนต่อได้บ้างอะ
ค่ะ ก็ในส่วนของของรูปลักษณ์ของนวัตกรรมใหม่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่อาจารย์ท่านอาจารย์ได้ได้ได้ทำมาเนี่ยค่ะ ทางการแพทย์แผนไทยของเราเอาไปใช้ในการต่อยอดอะค่ะ เราสามารถเอาไปช่วยเหลือนะคะ คนที่มีปัญหาในเรื่องของแผล กดทับ
อืมแผลแผลกดทับก็ได้นะอืม
ค่ะ แผลกดทับก็ได้ แผลสดก็ได้
ครับ
ค่ะ แผลเน่าเปื่อยได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้เราเอามาต่อยอดได้
อ๋อ
เรามาดูแลผู้ป่วยได้
แล้วอย่างพวกแผลเบาหวานอย่างนี้ได้นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อใช้ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่ที่ความเชี่ยวชาญของของของแพทย์แผนไทยนั้นด้วย
ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะ
ใช่ไหม
เอ่อ เป็น เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สูตรสำเร็จแล้วที่ท่านอาจารย์มงคลรัตน์ท่านได้ทำมาแล้วค่ะ เพียงแต่เหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์บอกไปเมื่อกี้นะคะ เราใช้กับน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ที่ไม่มีสารเคมีเจือปน เราก็สามารถเอาไป เอาไปใช้ร่วมกับสมุนไพรตัวนี้ได้เลยนะคะ โดยไม่มีวิธีการที่ยุ่งยากอะไรเลย
อืม อืม
ค่ะ
อาจารย์แล้วอาจารย์ไปเอามาอย่างเงี้ย อาจารย์ไปขุดเองหรือไปอะไรยังไงครับ
ทีแรกเราขุดเองฮะ
อาจารย์ไปขุดเองเนี่ยนะ
เมื่อเมื่อเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วขุดเองครับ
อ่า
เราต้องไปเรียนรู้ตั้งแต่เบื้องต้นเลย นะ
อืม
ไปขุดเองก็ขุดผมผมที่ไปขุดก็ไปขุดแถวภูทอกเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเป็นป่ายางไปหมดแล้ว
อืม
นะครับตรงนั้นเขตหนองคาย
ครับ
แล้วตอนหลังเราก็มาได้ลึกๆเข้ามาทางด้านภูเก้าก็คืออพอบอกที่เนี่ยเดี๋ยวคนจะไปแห่ขุดนะ <laughs> ครับ ขุดวิธีขุดผมฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องอคือหาผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้เนี่ยลองไปที่ แถวบ้านท่านถ้ามีนะวิธีขุดผมแนะนำว่า เทคนิคการขุดให้ขุดไปที่ซีกเดียวก่อนของรากพอสุดราก ต้องให้สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาเสียมแทงอีกข้างหนึ่งท่านก็จะได้รากที่สมบูรณ์ยาวนี่ผมตัดทิ้งเฉยๆเพราะว่า
อืม
ปกติแล้วเราได้มาสุดแหละครับ แต่คนทั่วไปไม่ทราบเทคนิคการขุดชนิดนี้
อืม
ขุดไปขุดรอบๆโดนอันเนี้ย ตอนที่เขาอยู่ในดินเนี่ยมันจะแข็งกว่ามันสำปะหลังนิดเดียวเพราะว่าของเขาข้างในมันเป็นแป้ง
ครับ
นะแต่รากที่
อืม
เราเอามาใช้ไม่ได้ข้างในจะเป็นไม้ นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อไม้แล้วฮะเห็นไหมเนื้อแป้งกับเนื้อไม้
อืม
อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้เหมาะอย่างเดียวที่จะไปรักษาฝ้าเพราะตัวยามันน้อยหน่อย
อ๋อแต่แต่ก็ยังใช้ได้อยู่แต่สรรพคุณก็มันมันก็จะไม่เท่าไม่จะไม่เท่าตัวนี้
มันน้อยลงใช่ครับใช่ครับ เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยเป็นแป้งผมเรียนอีกนิดครับเวลาขุดเนี่ยควรจะขุดหน้าแล้งเพราะตามสมุนไพรหรือการใช้ประโยชน์จากอะไรที่เป็นรากเนี่ยเขาจะเริ่มสะสมหรือเป็นหัวเนี่ยเขาจะสะสมในช่วงของฤดูแล้ง เราขุดในช่วงฤดูแล้งก็คือหลังฝนไปช่วงหน้าหนาวนะฮะมันมีเวลาหลายเดือนอยู่นะครับขุดออกมาแต่ช่วงนั้นก็แข็ง โดนน้ำไม่ได้นะครับขุดมาเนี่ยเราก็วิธีทำความสะอาดเอาแปรง แปรงขัด ครับ
อืม
แล้วก็ปอกเปลือก เอาข้างในมาใช้ซึ่งกระบวนการไม่ทราบมี ภาพให้ขึ้นไหมครับที่กระบวนการผลิตขึ้นมาครับ
อ๋อไม่เป็นไรอาจารย์ถ้างั้นเดี๋ยวผมบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์ใช้เนี่ยมันเป็นสมุนไพร
ครับ
มันอยู่กับชาวบ้านแสดงว่าอาจารย์ก็ต้องไปการต่อยอดในการที่
อ๋ออาชีพ
ของเขาด้วยใช่ไหมอาจารย์
คือผมจะต้องมีทีมงาน คือหมอพื้นบ้านส่วนใหญ่ก็อย่างนี้แก่ๆกันแล้ว ไปขุดไม่ไหวครับต้องหาแรงงานหนุ่มๆนะครับ
ครับ
แรงงานหนุ่มๆเนี่ย ไปขุดแต่ว่าเรามีแพทย์แผนไทยต้องมีแพทย์แผนไทยไปทุกครั้ง
อ๋อกำกับอีกทีนึง
นะ กำกับดูการขุดเทคนิคการขุดนะครับแล้วก็จะสอนชาวบ้านเรื่องขุดนี่ไม่ยากครับเรื่องทำความสะอาดในวงจรเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงเพราะมันจะมีไอมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นไอการผลิตของเราเนี่ย
อืม อ่านี่นี่แหละอาจารย์
ไอสมุนไพรก้อนเนี้ยมันเกี่ยวกับเกษตรกรในบ้านเราทั้งสิ้นเลย
ใช่ทั้งหมดเลยนะอาจารย์อันนี้ก็มาจากเกษตรกร
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็น
อืม ฟ้าทะลายโจรนางคำ
นางคำ ฟ้าทลายโจรพวกนี้ต้องใช้ชาวบ้านปลูกทั้งหมดแต่เราควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำเลยครับดูแลนะฮะแล้วก็ขุดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมาทำความสะอาดก็สู่เข้ากระบวนการของการผลิตอีกทีหนึ่งส่วน
อืม
ชาวบ้านที่ได้รับ มีรายได้หรือว่าสร้างสร้างเศรษฐกิจได้ก็อันดับแรกชาวบ้านที่รับจ้างขุดชาวบ้านที่รับจ้างปอกมาถึงเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าวปลูกปาล์มเพราะส่วนผสมมันมาจากมะพร้าวและปาล์ม
อืม ครับ
ครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวเสียดายเวลาน้อยเดี๋ยวให้พี่ขวัญหน่อยแล้วกันนะครับช่วยฝากถึงเนี่ยภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับอ่าในเรื่องของสมุนไพรไทยเพราะผมมองว่าอีกอย่างนึงก็เป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเราด้วยนะครับอ่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมครับเชิญครับพี่ขวัญ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากกับ ทุกคนนะคะในในประเทศไทยหรือทั่วโลกนะคะว่าสมุนไพรไทยเราเนี่ยค่ะสมุนไพรช่วยนะคะจะช่วยดูแลสุขภาพของเราทุกคนได้นะคะช่วยคนในครอบครัวของเราช่วยคนในชุมชนของเรานะคะอยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามาเรียนรู้นะคะพอเราเรียนรู้เข้าใจกระบวนการการทำงานของสมุนไพรแต่ละตัวแล้วเราก็สามารถเอามาช่วยเหลือตัวเรา คนในชุมชนของเราและคนใน รอบข้างของเราได้นะคะและเราก็สามารถช่วยเหลือคนไปทั่วโลกได้เลยนะคะอยากฝากให้ทุกท่านนะคะมา ทำความรู้จักกับสมุนไพรให้มากที่สุดนะคะเนื่องจากว่าตัวสมุนไพรเนี่ยค่ะเขามี ในการที่จะทำให้เราเนี่ยค่ะช่วยดูแลตัวเราเบื้องต้นเลยนะคะช่วยดูแลตัวเรานะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะให้เรากินอาหารเป็นยานะคะไม่ควรไปทานยามาเป็นอาหาร เพื่อสุขภาพของตัวเราหันมาใส่ใจในเรื่องของสมุนไพรไทยเรานะคะขอฝากไว้กับทุกคนค่ะ
ครับท่านอาจารย์มงคลรัตน์ถือว่าเป็นต้นแบบแหละในการที่นำสมุนไพรไทยมาสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับให้เกิดอาชีพนะครับให้เกิดความยั่งยืนและเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาด้วยอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ครับก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสมุนไพรไทยเราไม่เคยทำร้ายใคร ขอให้เรียนรู้และมีการนำไปใช้อย่างถูกวิธี ชีวิตของเราจะง่ายขึ้นนะครับแล้วไม่ต้องไปมีภาระให้กับสังคมของการแพทย์ต่างๆซึ่งเป็นงบประมาณจำนวนมากขณะนี้ไปดูนะครับตามโรงพยาบาลผู้ป่วยล้นมานอนอยู่นอกโรงพยาบาลแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันครับใกล้ตัวก็คือสมุนไพรนะฮะดูแลสุขภาพแล้วก็ศึกษาสมุนไพรแต่ละชนิดหรือเข้าศึกษาจากผู้มีความรู้นะครับว่าเบื้องต้นเราควรจะดูแลรักษาสุขภาพเราอย่างไรนะครับในการที่จะแบ่งเบาภาระของสังคมต่อไปสมุนไพรมีประโยชน์มากครับฝากทุกท่านให้ศึกษาและเรียนรู้ครับ
อีกนิดนึงอาจารย์ อยากจะมาเรียนรู้กับอาจารย์ในเรื่องขององค์ความรู้เรื่องภูมิปัญญาเนี่ยติดต่ออาจารย์หรือติดตามอาจารย์ได้ทางช่องทางไหนได้บ้าง มีอาจารย์อาจารย์มีมีเฟซมีอะไรอยู่ไหม
คือคือตอนนี้ก็รับไม่ไหว
รับไม่ไหว
ครับเอาเอาอย่างนี้เราเราก็ลองติดตามดูนะครับลองติดตามทางทางทาง
อ่าอ่าครับ
เฟซบุ๊ก หรือทางอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็
อ่าทั้งหน่อยนะเผื่อคือใครอยากเรียนรู้อะไรติดตามอาจารย์ทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับ
นะฮะหรือว่า YouTube น่าจะมีช่อง YouTube อยู่ครับลองเข้าไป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 ค้นหาดูนะครับถ้ายังไงมีความจำเป็นอะไรที่เดือดร้อนจริงๆตามหาเบอร์โทรผมมีให้ไว้บ้างครับ
อ่า ครับ ครับนะ
นะก็ก็ยินดียินดีถ่ายทอดครับเรียนว่าทุกทุกวันนี้ผมอยากจะถ่ายทอดเนื่องจากว่าปัจจุบันผมก็เจ็ดสิบกว่า คงมีแรงทำงานอีกไม่นาน ก็อยากจะเอาภูมิความรู้ที่สะสมมาสี่สิบกว่าปีเนี่ยเผยแพร่ให้สังคมคนไทยได้รู้จักและนำไปต่อยอดรุ่นต่อไปครับผมไม่หวงวิชานะ
ครับ
มาเรียนรู้ได้ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายนิดนึงนะครับในเรื่องของ ถึงชาวต่างชาติแล้วของของอาจารย์จะไปถึงชาวต่างชาติแล้วนะชาวต่างชาติเขาใช้แล้วมีการยืนยันมาด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตขอบคุณนะฮะผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านก่อนแล้วก็เดี๋ยวลาปิดท้ายไปด้วย vox pop ของชาวต่างชาติที่ได้ทดลองใช้แล้วกันนะครับขอบพระคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการโอกาสต่อไปคงได้รบกวนกันอีกนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ครับอ่านะครับเดี๋ยวเราทิ้งท้ายนะครับผมลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับเดี๋ยวในส่วนของความรู้สึกของชาวต่างชาติที่ได้ใช้ตัวสมุนไพรเนี่ยของท่านอาจารย์นะฮะที่เป็นนวัตกรรมนะครับนะวันนี้ผมต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ผมเป็นกัปตันเรือ เป็นสัญชาติออสเตรเลียที่อยู่ในเมืองไทยภรรยาผมเป็นคนไทยจึงถึงมีโอกาสที่จะอยู่ที่นี่และผมก็รู้ว่าสมุนไพรไทยเป็นสิ่งที่จะช่วยผมได้เพราะผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะ ผมที่กำลังจะร่วงไปแล้วก็คันศีรษะแล้วเป็นรังเคแบบเรื้อรังนะครับ และผมรู้ว่าจะมีสมุนไพรชนิดหนึ่งสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งแต่ยังไม่ฮะยังไม่เจอแต่ภรรยาวันใดวันหนึ่งก็นำเสนอสมุนไพรไทยฟ้าทลายโจร ที่ผมใช้สำหรับสระผมนะครับ แล้วก็ไม่กี่วันก็ ที่แสบ หายรังเคก็หยุดลงแล้วก็ที่คันศีรษะไม่มีแล้วนะครับ ผมก็แนะนำคนไทยทุกคน ให้รู้จักสมุนไพรเพราะมันมีประโยชน์นะครับ และผมก็อยากจะแบ่งปันความจริงส่วนตัวของผมที่มันได้ช่วยผมและครอบครัวผมนะครับผมอิจฉาคนไทยจริงๆเพราะว่าประเทศไทยเป็นแหล่งสมุนไพรที่มีสมุนไพรดีมากนะครับ ที่ผมไม่สามารถที่จะได้ในประเทศของผม แต่ที่นี่ผมขอให้ทุกคนอนุรักษ์สมุนไพรไทยนะครับใช้เป็นประโยชน์และที่ผมชอบโดยเฉพาะคือสมุนไพรฟ้าทลายโจรและสมุนไพรนางแสงหรือโลดทะนงแดงนี่เป็นที่ดีเยี่ยมนะครับมีสมุนไพรไทยอื่นๆที่ดีเยี่ยมด้วยแต่ไม่มีเวลาพูด